เมืองเซินเจิ้นในฐานะศูนย์กลางทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในภาคใต้ของจีน ใช้จุดเหนือกว่าของตนอย่างแข็งขัน เร่งการสร้างสรรค์ตลาดเทอร์มินัล AI ให้เร็วยิ่งขึ้น เสริมสร้างฐานะโรงงานแห่งโลกของการผลิตอย่างอัจฉริยะสากล โดยเมื่อเร็วๆนี้มหกรรมเทอร์มินัล AI โลกปี สองพันยี่สิบห้า และมหกรรม AI เซินเจิ้นครั้งที่ หก ระยะเวลา สาม วัน จัดขึ้นที่เมืองเซินเจิ้น ได้จัดแสดงเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ล่าสุดในด้าน AI แขกผู้เข้าร่วมได้อภิปรายสภาพการณ์ในปัจจุบัน และทิศทางการพัฒนาในอนาคตของตลาดเทอร์มินัล AI ภายในงานจัดแสดงผลิตภัณฑ์เทอร์มินัล AI ที่ทันสมัยกว่า หนึ่งพัน รายการ แสดงให้เห็นถึงระบบนิเวศที่สมบูรณ์ของห่วงโซ่อุตสาหกรรมต้นน้ำปลายน้ำเทอร์มินัลอัจฉริยะ เก้า ประเภท เช่น ชิป กำลังคำนวณ อัลกอริทึม การประยุกต์ใช้ เป็นต้น สะท้อนแนวโน้มการพัฒนาอย่างเฟื่องฟูของการผสมผสานนวัตกรรมทางเทคโนโลยีกับอุตสาหกรรม